เฮ้ยทุกคนจะรักสุขภาพบางทีอ่ะทำไมต้องใส่ของแพง นี่เลย Mibro Watch A สาม Smart Watch ราคาพันนิดๆ แม่งคุณภาพเนี่ยครบเครื่องเกินราคาอยากรู้ไหมทำอะไรได้บ้างมาจะใส่สมาร์ทวอทช์ทั้งอันน่ะมันต้องเบาและ แข็งแรงแข็งแรงมาก จะบอกให้ว่าอันเนี้ยน้ำหนักแค่ไหนรู้ไหมตัวเรือนอย่างเดียวนะ เท่ากับเหรียญสิบเนี่ยสามเหรียญเบาแค่ไหนคิดดูรับรองว่าสายออกกำลังกายเนี่ยชอบเรือนนี้แน่นอนเพราะว่าอะไรนี่เลยมีโหมดออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดรับรองว่าครอบคลุมแน่นอนชาร์จหนึ่งครั้งทุกคนรู้ไหมอยู่ได้นานแค่ไหน Basic Mode เนี่ย สี่สิบห้า วัน Daily Mode เนี่ยอยู่ได้ แปด วัน และสุดท้ายเนี่ย จี พี เอส Mode เนี่ย track เราได้นะ อยู่ได้ สิบห้า ชั่วโมง และที่สำคัญมีแอปสำหรับ iOS และ Android นี่เลย Mibro Fit แล้วแอปเขาโคตรเจ๋งโคตรละเอียดนี่เลย tracking การนอน นี่ค่าออกซิเจนในเลือด นี่ความเครียดและประจำเดือนผู้หญิง แม่งเอ้ยพันสี่เก้าสิบอย่างเจ๋งจะบอกว่าเรือนนี้แข็งแรงมาก ๆ เพราะอะไร นี่เลยวัสดุขอบจอเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมอลลอย รวมถึงเม็ดมะยมสองเม็ดนั้นด้วยรถตัวจอเนี่ย touch ลื่นมาก ๆ เลยนะ เป็น ไอ พี เอส หกสิบ เฮิร์ตซ์นะไซส์หน้าจอเนี่ย หนึ่งจุดสามเก้า นิ้ว และเรือนนี้โคตรเบานะ วัสดุเนี่ยทำมาจากพลาสติกเกรดดี มีไมโครโฟน มีลำโพง มีการวัดชีพจรหัวใจ แล้วเมื่อเชื่อมโทรศัพท์เนี่ย การแจ้งเตือนโซเชียลต่างๆเนี่ยได้หมด และที่สำคัญโทรเข้าโทรออกได้ด้วย โคตรเจ๋ง และมาตรฐานการกันน้ำนะ สอง เอ ที เอ็ม ออกกำลังกายสบายแน่นอน และที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และที่สำคัญรับประกัน หนึ่ง ปีด้วย สายออกกำลังกายเนี่ยไม่ควรพลาด ตอนนี้ผมไปเล่นบาสก่อนไปเอาสุขภาพ
อ่าลืมมือถืออย่างนี้ก็โดนดิ
เน่งมือถือกูไป โถเอ้ย นี่ที่สำคัญลืมบอกไปมีโหมดค้นหาโทรศัพท์ด้วย แล้วใครอยากได้นะ ไม่ต้องบอกหวก นี่ตะกร้าจิ้มเลย ชอบไหมชอบกดใจกดติดตามไป